มีรถแฮชแบ็กค่ะ ประตู eco car ประหยัดน้ำมันมาก ๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Yaris นะคะ เป็น eco car นะคะ คันนี้เครื่องยนต์พันสองเกียร์ออโต้ปี สิบแปด ค่ะ แม็กลายสวยนะคะ สีสันสวยสดใสเลยค่ะ สีส้มนะคะ ออกสีน้ำตาลนะคะ ด้านในก็เป็น central lock นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ เบาะลายสวยมาก ๆ เลยนะคะสองสีนะคะ สีดำผสมกับสีน้ำเงินนะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะ กุญแจรีโมทค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รถคันนี้รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยสภาพดีๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุด ๆ เลยนะคะ เอกสารนะคะในการเช่าซื้อมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ด้านหลังกว้างนะคะขนของได้เยอะเลยค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะแฮชแบ็กห้าประตู eco car นะคะ แม็กลายสวยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ขับดีมากๆ แอร์เย็นเบาะนิ่มมากๆเลยนะคะรถสวยค่ะ Toyota Yaris เครื่องยนต์พันสองนะคะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ